ทางด้านสมาคมกีฬาจักรยานก็เชื่อมั่นว่าในประเภทถนนจะได้มากกว่า 2 เหรียญทองครับ การแข่งขันจักรยานกีฬาซีเกมส์ครั้งที่ 33 ในประเภทถนนนะครับแข่งขันระหว่างวันที่ 14 ถึง 17 ธันวาคมนี้ โดยมีชิง 7 เหรียญทองจากรายการทีม Time Trial ชาย Time Trial บุคคลชาย Time Trial บุคคลหญิง Criterium หญิง Road Race ทีมชาย Road Race บุคคลชาย และ Road Race บุคคลหญิงครับซึ่งนักกีฬาทีมชาติไทยเก็บตัวฝึกซ้อมอยู่ที่จังหวัดนครนายกภายใต้การคุมทีมของโค้ชตั้มวิสุทธิ์ กสิยพัฒน์รองประธานฝ่ายเทคนิคและหัวหน้าผู้ฝึกสอน โดยประเภทถนนทางสมาคมกีฬาจักรยานวางเป้าจะคว้าอย่างน้อย 2 เหรียญทองโค้ชตั้มกล่าวว่าจากการเก็บสถิติของนักกีฬาที่ฝึกซ้อมมาตลอดระยะเวลาเกือบ 1 ปีนักกีฬาทุกคนมีพัฒนาการที่ดีแม้ว่าบางคนอาจจะอายุมากแต่ตอนนี้ร่างกายสมบูรณ์สุดขีดมีโอกาสคว้าเหรียญทองจาก Time Trial บุคคลชายรวมทั้งทีม Time Trial ชายจากพีรพลชาวเชียงขวางครับนอกจากนี้ยังจะได้ลุ้นเหรียญทองจากเพชรดารินสมราชในรายการ Time Trial บุคคลหญิงส่วนทางด้านจุฑาทิพย์มณีพันธ์ที่จะลงแข่งรายการแรกในรายการไคทีเรียมน่าจะได้ลุ้นเหรียญทองเช่นเดียวกันโดยมีเงียนทิทัศน์คู่ปรับเก่าจากเวียดนามเป็นคู่แข่งสำคัญครับ